โอ้ยโหคุณนายมดดำเธอไปทำอะไรมาเนี่ยขาหักเหรอ
หืม ไม่ใช่พี่ตั้มเมื่อวานน้องไปจ็อกกิ้งมานะพี่
เออครับ
ขามันทำงานไม่ประสานกันนะขาหลังมันวิ่งไม่ทันขาหน้าน้องหงายเงิบนี่แบบระบมไปทั้งตัวหนักสุดนะพี่ตั้มข้อเท้าเนี่ยน้องแบบไม่ไหวแล้วว่ะ
โอ้โธ่ อืม โอ้โห นี่น้องพี่เฟอะฟะจังนะเราอะแล้วไปหาหมอยังครับ
ไปมาแล้วพี่ตั้มนี่หมอให้ยามาสารพัดเลยนะ
อืม อืม
ยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อยาคลายเครียดก็ให้มาแล้วเรียบร้อย
ครับ เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดยาคลายเครียดปวดข้อเท้าเอายาคลายเครียดมาทำอะไร
น้องขอเขาเองอะพี่น้องเครียดอะพี่คิดดูนะหมอบอกว่าอะไรรู้ไหมหมอบอกว่าเนี่ยน้องเท้าแพลงแล้วน้องล้มนะดีไม่ดีนะถ้าเอ็นร้อยหวายขาดเนี่ยนะเดินไม่ได้ไปตลอดชีวิตนี่เห็นไหมเครียดไหม
เออ เออ โอ้โหแค่ฟังก็เครียดแทนแล้วล่ะว่าแต่ว่าเธอไปใส่รองเท้าอะไรวิ่งอ่ะ
เออก็ต้องขอยาดิ พี่ตั้มน้องใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดาเนี่ยแหละ
เออ
เอาจริงๆนะน้องว่าใส่รองเท้าอะไรก็วิ่งได้ปะน้องเห็นบางคนเขาใส่รองเท้าแตะยังวิ่งได้เลย
อืม เอาซะอย่างนี้แหละเป็นอย่างนั้นเลยทำไมไปทำแบบนั้นไม่ถูกต้องเอาอย่างนี้วันนี้พี่ตั้มเชิญคุณหมอมาคุยให้คุณหมอมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าการออกกำลังกายที่ถูกต้องเนี่ยนะเขาต้องวิ่งแบบไหนใส่รองเท้าอะไรเอาไหม
เออดีเลยพี่ตั้มนี่น้องกะอยู่นะว่าพรุ่งนี้จะไปให้หมอฉีดยาชาแล้วเดี๋ยวกลับไปวิ่งเลยอยากวิ่งอ่ะ
อืม ผู้โทษผู้ถังไอ้เรื่องมุทะลุดุดันเนี่ยนะไม่มีใครเกินจริงๆเลยแต่เอางี้น้องมดก่อนที่เราจะไปคุยกับคุณหมอนะวันนี้มาฟังสกู๊ปจากทีมงานกันก่อนว่าด้วยเรื่องเอ็นร้อยหวายเนี่ยมันคืออะไรที่ทำให้เธอเดี้ยงอย่างเงี้ย
ค่ะ ดีเลยค่ะพี่ตั้มไปชมเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
เอ็นร้อยหวายเป็นเอ็นที่เชื่อมต่อระหว่างส้นเท้ากับกล้ามเนื้อน่อง มีความสำคัญอย่างมากต่อการเดิน วิ่ง หรือเล่นกีฬา การที่เราเคลื่อนไหวผิดพลาด เกิดอุบัติเหตุ หรือการหยุดกระทันหัน อาจทำให้เกิดเอ็นร้อยหวายอักเสบได้ ส่วนใหญ่มักเกิดกับผู้เล่นกีฬาหนักๆ เช่น นักวิ่ง นักฟุตบอล อาการที่พบบ่อยคือ ปวด และปวดมากขึ้นเมื่อหยุดออกกำลังกาย เมื่อกดบริเวณที่ปวดจะพบเป็นตุ่มนูน บางรายอาจบวมแดงจนเดินไม่ได้ เมื่อเกิดเอ็นร้อยหวายอักเสบ เราควรงดออกกำลังกาย และรีบไปพบแพทย์จะดีที่สุดค่ะ